สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ฟรี แต่ดี รฟท.เผยโฉม รถไฟมือสอง KIHA หนึ่งแปดสาม ปรับปรุงใหม่ สาม คัน พร้อมวิ่งบริการปลายปีนี้ รฟท.เผยโฉม รถดีเซลรางปรับอากาศ KIHA หนึ่งแปดสาม มือสองจากญี่ปุ่น แต่ปรับปรุงใหม่ แล้วเสร็จ สาม คัน พร้อมทดลองให้บริการเดินรถจากสถานีมักกะสัน ฉะเชิงเทรากรุงเทพ ก่อนเปิดให้บริการปลายปี หกห้า นำร่องเส้นทางระยะสั้นแบบ one day trip ขบวนเทศกาลในวันสำคัญ พร้อมเร่งปรับปรุงส่วนที่เหลือ ก่อนเปิดให้บริการเต็มรูปแบบปลายปี หกหก นายนิรุต มณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า ตามที่การรถไฟได้รับมอบรถดีเซลรางปรับอากาศ รุ่น KIHA หนึ่งแปดสาม จากบริษัท ฮอกไกโดเรลเวย์คอมพานี หรือ เจ อาร์ ฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น มาจำนวน สิบเจ็ด คัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งประกอบด้วยรถดีเซลรางปรับอากาศ แบบมีห้องขับสูง หรือ High Cab สี่สิบ ที่นั่ง จำนวน แปด คัน รถดีเซลปรับอากาศ แบบไม่มีห้องขับ หกสิบแปด ที่นั่ง แปด คัน และรถดีเซลรางปรับอากาศ แบบมีห้องขับแบบต่ำ หรือ Low Cab ห้าสิบสอง ที่นั่ง จำนวน หนึ่ง คัน และได้มีการส่งมอบรถมาเมื่อ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทำการดัดแปลงเป็นตู้รถไฟสำหรับให้บริการแก่ประชาชน และส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศนั้น ล่าสุดการรถไฟโดยฝ่ายการช่างกลได้ดำเนินการปรับปรุงรถดีเซลรางปรับอากาศรุ่น KIHA หนึ่งแปดสาม เสร็จสมบูรณ์แล้ว สาม คัน พร้อมกับได้นำมาเปิดทดลองเดินรถจากเส้นทางมักกะสัน ฉะเชิงเทรากรุงเทพเป็นครั้งแรก โดยมีคณะสื่อมวลชนร่วมทดสอบให้บริการ ประกอบด้วยรถดีเซลรางปรับอากาศแบบมีห้องขับสูงจำนวน สอง คัน และรถดีเซลรางปรับอากาศแบบไม่มีห้องขับจำนวน หนึ่ง คัน ซึ่งการทดลองเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี สามารถใช้ความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภายหลังจากการทดสอบประสิทธิภาพขบวนรถชุดแรกเสร็จแล้ว การรถไฟจะเร่งปรับปรุงรถคันอื่นที่เหลือ เพื่อเปิดให้บริการได้อย่างเต็มรูปแบบในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการปรับปรุงรถดีเซลรางปรับอากาศรุ่น KIHA หนึ่งแปดสาม การรถไฟนั้นได้มีการปรับขนาดความกว้างของล้อจาก หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เมตร ให้มาเป็นขนาด หนึ่ง เมตร มาตรฐานทางรถไฟไทย รวมถึงได้ทำการทดสอบสมรรถนะของรถ โดยวางแผนปรับปรุงรถเป็น สี่ ชุด ชุดละ สี่ คัน โดยคำนึงถึงความเหมาะสมในการใช้งานควบคู่กับการรักษาเอกลักษณ์ กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น ทั้งนี้ในระยะแรกนั้น การรถไฟได้ปรับปรุงภายในรถใหม่ โดยมีการตรวจสอบระบบการทำงานของเครื่องยนต์ ระบบห้ามล้อ ระบบไฟฟ้า ระบบปรับอากาศ รวมถึงความสะอาดภายใน ซักล้างเบาะที่นั่ง ผ้าม่าน ปรับปรุงป้ายสัญญาณภายในจากภาษาญี่ปุ่นให้มีภาษาอังกฤษเพิ่มเติม พร้อมระบุห้องสุขา โดยได้ทดลองระบบการทำงานแบบเสมือนจริงทั้งหมด อีกทั้งยังได้ดัดแปลงชุดหัวท่อเติมน้ำใช้ และชุดหัวสูบถ่ายจากถังเก็บสิ่งปฏิกูล ให้สามารถใช้ร่วมกันกับรถโดยสารประเภทชุดด้วย ขณะที่การปรับปรุงภายนอกตัวรถนั้นมีการดัดแปลงและปรับปรุงนำโคมไฟสองทาง ด้านบนของตัวรถออก เนื่องจากเกินเขตโครงสร้างของรถ และได้ย้ายไฟมาติดตั้งที่หน้ารถแทน บริเวณซ้ายและขวาจำนวนสองดวง ตลอดจนดัดแปลงบันไดให้สามารถขึ้นลงได้กับชานชาลาที่ต่ำได้ รวมถึงปรับสภาพผิวตัวรถ โดยได้ขัดทำสีใหม่ ด้วยการใช้น้ำยาลอกสีแทนการใช้ความร้อน เพื่อไม่ให้เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงใช้เฉดสีเดิมเพื่อคงกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นอยู่ ส่วนแผนการปรับปรุงระยะที่สอง การรถไฟได้วางแผนการซ่อมบำรุงใหญ่ เพื่อเพิ่มสมรรถนะให้บริการเดินรถได้ในระยะยาวอาทิเช่น การเปลี่ยนล้อ เพลาใหม่ พร้อมแบริ่ง เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ เปลี่ยนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าใหม่ เปลี่ยนเครื่องทำลมอัดใหม่ ปรับปรุงระบบปรับอากาศ ปรับปรุงระบบไฟแสงสว่างเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และระบบไฟฟ้าทั้งหมดเป็น สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ทับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ โดยคาดว่าจะสามารถดำเนินการครบทุกคันประมาณ สอง ปี ทั้งนี้ภายหลังจากการปรับปรุงขบวนรถ KIHA หนึ่งแปดสาม เสร็จครบถ้วน การรถไฟจะเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนเพื่อกำหนดเส้นทางให้บริการ โดยจะเริ่มให้บริการในเส้นทางระยะสั้นแบบ one day trip ขบวนสำหรับเทศกาลในวันสำคัญ หรือให้บริการเช่าเหมาขบวนก่อน เพื่อตอบสนองความต้องการ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้บริการสูงสุด ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การรถไฟมุ่งหวังว่าการเปิดให้บริการขบวนรถไฟดีเซลรางปรับอากาศรุ่น KIHA หนึ่งแปดสาม นี้ จะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศภายในประเทศไทย นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเปิดประสบการณ์การเดินทางใหม่ๆ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดจนสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงทางรถไฟให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เป็นการช่วยกระจายรายได้และสร้างความเข้มแข็งต่อเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างยั่งยืนต่อไป ความคืบหน้าล่าสุด รัฐบาลเผย ยู เอ็น ดี พี จัดประเทศไทยอยู่ในกลุ่มประเทศมีการพัฒนามนุษย์สูงสุด สาม ปีต่อเนื่อง สิบเอ็ด กันยายน นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า เมื่อไม่นานมานี้ สำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ดี พี ซึ่งเป็นหน่วยงานประสานความช่วยเหลือในด้านของการพัฒนาของสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ได้เผยแพร่รายงานการพัฒนาของมนุษย์ หรือ Human Development Report ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมีสาระสำคัญระบุถึงสถานการณ์ความไม่แน่นอนต่างๆ ที่กระทบต่อการพัฒนาของมนุษย์ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญกับโรคระบาด ผลจากสงครามที่กระทบต่อราคาน้ำมันและค่าครองชีพ ภัยคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ พร้อมกับมีข้อเสนอแนะต่อประเทศต่างๆ ในการกำหนดนโยบายเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาในสถานการณ์ความไม่แน่นอน พร้อมกันนี้ในรายงานได้จัดทำดัชนีการพัฒนามนุษย์ หรือ Human Development Index หรือ เอช ดี ไอ ซึ่งเป็นดัชนีที่วัดความสำเร็จโดยเฉลี่ยของแต่ละประเทศในการพัฒนามนุษย์ โดยรายงานระบุถึง เอช ดี ไอ ของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ อยู่ในลำดับที่ หกสิบหก จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก จัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีการพัฒนามนุษย์ระดับสูงมาก และอยู่ในกลุ่มประเทศนี้ต่อเนื่องมาแล้ว สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า หรือ พศสองห้าหกสอง เป็นต้นมา นางสาวไตรสุรียังกล่าวว่า หากพิจารณาเฉพาะประเทศในกลุ่มอาเซียน มี สี่ ประเทศที่จัดอยู่ในกลุ่มนี้ที่มีการพัฒนามนุษย์ระดับสูงมาก ได้แก่สิงคโปร์ คะแนน ศูนย์จุดเก้าสามเก้า บรูไน ศูนย์จุดแปดสองเก้า มาเลเซีย ศูนย์จุดแปดศูนย์สาม และประเทศไทย ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ ประเทศที่มีการพัฒนาระดับสูงมี สอง ประเทศได้แก่อินโดนีเซีย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้า และเวียดนาม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สาม และประเทศที่มีการพัฒนาระดับกลางมี สี่ ประเทศได้แก่ฟิลิปปินส์ ศูนย์จุดหกเก้าเก้า ลาว ศูนย์จุดหกศูนย์เจ็ด และเมียนมา ศูนย์จุดห้าแปดห้า ทั้งนี้จะวัดความสำเร็จโดยเฉลี่ยของแต่ละประเทศในการพัฒนามนุษย์ สาม ด้านได้แก่ ด้านสุขภาพ ด้านความรู้ และด้านการครองชีพ แบ่งระดับการพัฒนาเป็น สี่ กลุ่ม ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกจัดอยู่ในแต่ละกลุ่มได้แก่ กลุ่มที่มีการพัฒนาสูงมาก ดัชนี ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ จำนวน หกสิบหก ประเทศ พัฒนาสูง ดัชนี ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเก้า จำนวน สี่สิบเก้า ประเทศ พัฒนาระดับกลาง ดัชนี ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหกเก้าเก้า จำนวน สี่สิบสี่ ประเทศ และพัฒนาระดับต่ำ ดัชนี ศูนย์จุดสามห้าศูนย์ ถึง ศูนย์จุดห้าสี่เก้า จำนวน สามสิบสอง ประเทศ การที่ประเทศไทยมีผลการพัฒนามนุษย์อยู่ในระดับสูงมากได้ต่อเนื่อง สะท้อนถึงความสำเร็จในการผลักดันนโยบายต่างๆของรัฐบาล ซึ่งยังคงขับเคลื่อนโดยรับฟังข้อเสนอแนะขององค์กรระหว่างประเทศเช่น ยู เอ็น ดี พี มาปรับใช้ และเดินหน้าตามแผนงานภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ และแผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และแผนแม่บทฉบับต่างๆ ที่แต่ละหน่วยงานรับผิดชอบ โดยมีเป้าหมายหลักคือการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นางสาวไตรศุลีกล่าว